แล้วก็เมื่อวานนี้นางสาวเบญจาก็ไปชูป้าย ชูที่ไหนไม่ชู ไปชูที่ห้างไอคอนสยาม ซึ่งมันเป็นพื้นที่เอกชนไง
อ่า
แล้วก็พอไปชูป้ายไปแสดง สัญลักษณ์หรือว่าไปทำอะไรแบบนั้นในพื้นที่ส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาก็ต้องมาจัดการค่ะพอเขามาจัดการก็โวยวายนะคะไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่หน้าห้างไอคอนสยามค่ะ
อืม
คุณมาทำอะไรในบ้านผมผมมีสิทธิ์
นี่บ้านพี่เหรอ
ใช่ สถานที่ส่วนบุคคลเป็นบ้านผม ผมไม่ได้สถานที่ส่วนบุคคลเป็นบ้านผม
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เขาเอาป้ายไปคุณดูไว้เลยนะเขาเอาป้ายไป
น้องได้นะ
นี่
เฮ้ยพี่ตบหน้าได้ไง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 พี่ตบหน้าเขาได้ไงพี่ตบหน้าเขาได้ไง พี่ตบหน้าเขาได้ยังไงพี่เนี่ยพี่คนเนี้ยพี่ตบหน้าเขาได้ยังไง เฮ้ย พี่ตบหน้าเขาไม่ได้นะเฮ้ยพี่ตบหน้าเขาได้ยังไงพี่ตบหน้าเพื่อนผมได้ยังไงอะเฮ้ย
นั่นก็เป็นภาพเหตุการณ์บรรยากาศเมื่อวานนี้
คือคลิปเต็มทั้งหมดเนี่ยนะคะคลิปเต็มทั้งหมดเขามีการไลฟ์ตลอดก็คือว่าเขาก็พอชูป้ายอะไรเสร็จเนี่ยก็จะมีรปภ.เนี่ยเดินมาหลายคนนะประมาณสัก 10 คนได้แล้วก็พยายามจะบอกว่าน้องน้องน้องอยู่ตรงนี้ก่อนน้องจะไปไหน
อืม อืม อืม
นั่งคุยกันก่อนนะคะคือก็พยายามจะเดินแล้วก็คุยกันมาตลอดจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยคุณพี่ท่านนั้นก็คงจะรู้สึกเหลืออดแล้วเพราะว่าเดินตามกันมาตั้งแต่หน้าห้างมาตลอดเลยก็บอกว่าคุณจะมาทำแบบนี้ที่บ้านผมไม่ได้คืออันนี้เข้าใจความรู้สึกเลยเพราะว่าคือเนาะคือคุณเบญจาก็บอกว่านี่บ้านพี่เหรอพี่มีโฉนดเหรอแต่ว่าประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นค่ะประเด็นก็คือเขารู้สึกว่านี่มันเป็นพื้นที่ของเขามันเป็นที่ทำงานของเขามันเป็นบ้านของเขาอ่ะ
อืม ฮะ อ่า <laughs> คือเขาไม่เข้าใจ
เขาไม่เข้าใจคำว่าบ้านอ่ะ
คำว่าบ้านหมายถึงอะไรเป็นบ้านเล็กที่ของนุชบ้านคุณนันทิยาบ้านปรเมศมันไม่ใช่อย่างนั้นหนูคือคำว่าบ้านคือเหมือนเราทำงานในองค์กรเนี่ย NBT คือบ้านของเรา
แล้วเรารักอ่ะ แล้วเรารักองค์กรของเราอ่ะ
เรารักองค์กรของเราเรารัก NBT ใครจะมาทำอะไรคุณจะมาทำแบบนี้ในบ้านผมไม่ได้นะ ความหมายคือแบบนั้น
ใช่ค่ะแต่น้องมาทวงถามว่าพี่มีโฉนดเหรอเนี่ยนี่มันไม่ใช่นะคะทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเขาก็ไลฟ์เหตุการณ์แล้วมีคนดูมาตลอดเนี่ยช่วงเย็นๆค่ะก็มีการรวมตัวกันเหมือนกับหลายๆครั้งเนี่ยนะคะมีการรวมตัวกันที่หน้าห้างไอคอนสยามนำโดยภานุพงษ์จาดนอกมีการนำมวลชนนำป้ายประท้วงมาแล้วกดดันให้ทางศูนย์การค้านำตัวผู้ก่อเหตุออกมาขอโทษนักกิจกรรมของคนนี้ที่เขาไปทำกิจกรรมเนี่ยนะคะโดยทางตัวแทนผู้บริหารไอคอนสยามก็ออกมาประกาศยืนยันว่าจะมีการดำเนินการตรวจสอบทางวินัยกับผู้ที่ก่อเหตุภายใน3วันแต่ว่าภานุพงษ์เนี่ยไม่ยอมค่ะขีดเส้นตายบอกว่าถ้าภายใน
อ่า ครับ
24 ชั่วโมงนี้เนี่ยจะต้องดำเนินการเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นพร้อมกับให้มีการแถลงความคืบหน้าผ่านทาง Facebook ด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นต่อมาผู้ที่ก่อเหตุก็ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการกล่าวว่าผมขอโทษผมไม่ได้มีเจตนาให้เกิดอุบัติเหตุนะคะท่ามกลางเสียงโห่ร้องแสดงความไม่พอใจ ของคนที่มารวมตัวกันที่หน้าห้างจนกระทั่งหลังจากนั้นก็ สลายตัวแล้วก็ยุติการชุมนุมไป
ครับ หลังเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับนักศึกษารายนี้ก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันว่าถูกทำร้ายที่สน.ปากคลองสานนะครับตำรวจก็เปรียบเทียบปรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นเงิน 1,000 บาทแต่ว่ากลุ่มมวลชนราษฎรยังไม่พอใจ
ค่ะ
เดินทางไปปักหลักชุมนุมภายในบริเวณศูนย์การค้านะครับแล้วต่อมาแฟนเพจไอคอนสยามก็ได้มีการโพสต์ชี้แจง ว่าเรื่องนี้นะครับทางบริษัทเนี่ยก็ รับทราบเรื่องและขอแสดงความเสียใจขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างสูงนะครับทันทีที่รับทราบเรื่องศูนย์การค้าก็ได้เร่งสอบสวนและตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงหากพบว่าพนักงานกระทำผิดจริงจะดำเนินการลงโทษด้านวินัยร้ายแรงกับพนักงานคนดังกล่าวตามระเบียบนะครับและขอความร่วมมือทุกท่านโปรดปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบของศูนย์การค้าตลอดเวลาที่เข้ามาใช้บริการในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งงดเว้นการจัดกิจกรรมหรือการเรียกร้องหรือการแสดงออกทางการเมืองทุกรูปแบบนะครับ
ค่ะ นี่คือพื้นที่ส่วนตัวค่ะ
คือเป็นพื้นที่ที่เอาเขาทำมาค้าขายนะ
ค่ะ
เขาก็ไม่อยากให้พื้นที่ของเขาในห้างเขาเนี่ยมีความวุ่นวายฝ่ายนู้นฝ่ายนี้อะไรมาเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเราหรอกนะฮะแล้วก็แหมดูก็แต่ละคนไปนี่ก็ใหญ่โตทั้งนั้นเลยนะเขาขอเวลา3 วันเนี่ยไหมบอกว่าไม่ได้ต้องภายใน24 ชั่วโมง
อืม
คือตอนนี้คนเหล่านี้ก็เป็นใหญ่โตมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชมากในบ้านเมืองก็ข่มขู่คนนู้นบ้างคนนี้บ้างว่ากันไปนะครับ
ค่ะ อยากทำอะไรก็ทำเต็มที่แต่ต้องไม่ลืมนะคะว่าสถานที่ที่คุณไปเนี่ยมันเป็น ทรัพย์ของทางเอกชนน่ะเพราะฉะนั้นคุณจะไปเคลื่อนไหวไปยืนทำอะไรเนี่ยก็ต้องไปขออนุญาตเขา
เอกชน คือถามว่ามีโฉนดไหมเขามีโฉนดนะ <laughs> เขามีนะอาจจะพี่รปภ.อาจจะไม่เป็นโฉนดของชื่อพี่เราแต่เป็นบริษัทของเขาที่เขาทำงานอยู่เขาก็ตั้ง คืออันนี้ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะว่า
เขาก็ต้องปกป้องอ่ะ
เขาก็ต้องปกป้องเพราะว่า ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
เขาก็โดน
เขาก็โดนเจ้าของโดนผู้บริหารว่าคุณปล่อยให้มีการมาทำกิจกรรมแบบนี้ได้อย่างไร
แล้วมันเป็นกิจกรรมที่มันจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยอะค่ะมันไม่ใช่แค่การแสดงออกทางการเมืองเฉยๆแต่ว่าป้ายเนี่ยมันคือการจาบจ้วงล่วงละเมิดแล้วก็พาดพิงไปถึงพระมหากษัตริย์โดยตรงเพราะฉะนั้นทางห้างเขาก็คงไม่ยอมค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีหลายห้างที่ยอมปล่อยไปก็เลยคิดว่าฉันอยากจะไปชูป้ายด่าใครก็ทำได้
ใช่ ครับ เหมือนก่อนหน้านี้มีห้างหนึ่งกลางเมืองเนี่ยนะครับมีกลุ่มนี่แหละนะครับก็พรรคพวกแนวนี้แหละก็ไปขึงป้าย
ค่ะ อืม
กลางห้างเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องมาตรา112อะไรเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวกลายเป็นว่าคือถ้าห้างเขาไม่ออกมาทำอะไรก็จะกลายเป็นว่าเขามีส่วนสนับสนุนด้วยคนอาจจะเข้าใจอย่างอ๋อห้างนี้เป็นพวกนี้หรือ
อืม อืม
เขาก็เสียหายในทางธุรกิจ
และนี่นะในคลิปเนี่ยนะตอนที่เขาโดนไล่ต้อนมาเนี่ยเขาบอกอ๋อห้างนี้เป็นของเจ้าเหรอเนี่ยตะโกนห้างนี้เป็นของเจ้าเหรอทำไมถึงทำไม่ได้เนี่ยนะคะ
ของใครก็ทำไม่ได้
<laughs> ใช่
ยกเว้นของแม่ของคุณสร้างไว้คุณไปทำ
คือถ้าจะไปชูเนี่ยไปชูที่บ้าน บอกแม่ไว้ว่าหนูจะมาชูเนี่ยจะถ่ายรูปขึ้นเฟซไลฟ์อะไรก็ทำไปแต่ว่านี่มันไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทีนี้มาดูกันนิดหนึ่ง